นี่ผมคุยกับประชาคมพัฒนา
โอ้อย่างหล่อเลยนะคะทุกคนดูนะ อันนี้เป็นอ๋อ อันนี้ ถ่ายไปลง YouTube เลยพูดเลยได้เลยนะคะประชาสัมพันธ์งาน
เป็นเจ้าหน้าที่
อ๋อใช่ไหมอันที่เขาขึ้นไปยืนนั่นคืออะไรคะ
ใช่ใช่ค่ะ เป็นเวทีเขาจะจัดแถลงการณ์นะคะพี่แถลง
อ๋ออันนี้แถลงข่าวใช่ไหม
ว่าจะแถลงข่าวว่าจะมีงานวันที่21 22 23อะค่ะ
อ๋อโอเค อ๋ออ๋อ นี่เราเข้าไปถ่ายใกล้ๆได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะได้ค่ะเข้าไปได้เลยค่ะ
เนาะ
ได้ประชาสัมพันธ์ได้ค่ะ แต่ดูสองอันใช่ไหม
ที่จริงคืองานประเพณีอะไรคะ
อ๋อเป็นเขาเรียกเป็นเทศกาลแห่งการแห่งแสงสว่างครับ
แสงสว่างคือ
ก็คือจุดเทียน ขอพรต่อเทพเจ้า
เป็นงานปีเป็นงานปีใหม่ของคนอีนเดียเขาอะค่ะ
อ๋อ อ๋องานปีใหม่ของอีนเดียใช่ไหม
เปรียบเสมือน
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ นึกว่าเตรียมลอยกระทงอ๋อเป็นงานปีใหม่นะคะ
เราเรียกว่า คล้ายๆงานปีใหม่แต่จริงๆแล้วเป็นงานเนี่ยเขาเรียกว่า
อ๋อ
Festival of Light ก็คือ
เขาจะจัดปีละครั้งเหรอคะ
ใช่อันนี้จัดปีแรก
เพิ่งปีแรกค่ะเพิ่งจะปีแรก
วันศุกร์นี้ครับ
โอ้เขาจะเริ่มวันศุกร์อันนี้วันนี้เขาแถลงข่าวค่ะ
อ๋ออันนี้แถลงข่าวใช่ไหมคะ ถ้านี้เอาลง YouTube ได้เนาะ
ได้ค่ะนี่ไงคุณไปถ่ายป้ายนี่ได้เลยค่ะ
อ๋อเนี่ยค่ะ พี่ตาพี่เจ้า สุดยอดแสงสว่าง เขาบอกว่าเป็นงานปีใหม่ของแขกนะคะพี่น้อง นี่เขาก็แถลงข่าวนะคะสำหรับการเปิดงาน เราก็ไม่ค่อย
ได้ครับเมื่อกี้ได้ add
พี่หน้าวันนี้รู้สึกเห็นเขาใส่สูทกันนะคะ
बस हो गई याद हो गई।
โอ้โหอย่างหล่อเลยนะคะทุกคนดูนะ อันนี้เป็นสสเหรอคน
เพิ่งคุยกัน